อินไทยแลนด์วีคอแจกส่งอ๋อแจกส่งอ่าแจกส่งกัน t ิสเออคาวาซากิเซอร์พิโกอ่าฮะฟอร์เดอะเฟรมไอนี่เป็นเฟรมจากดีเทเลยนะผม t ิสเอะเซีนซีโอ้อ่าไอไอแมดอินอออ๋อมิสเตอร์อ๋อเจ็ดเจ็ดนะฮะ You know in Thailand is not many people can can do นะ In Indo I think only me Ah, <Yes. S 1> มีต้องบอกกันเลยนะว่าแคนเซน c ีเไเนี่ย <Yeah. S 1> ในไทยก็มีไม่กี่ <Yeah. S 1> ชิ้นนะไอ้ย่อ hey, อยู่ผมลุงยังครับสำลรับบีพีนี้เราอยู่กันที่เหมือนเดิมครับจาการ์ตาครับในวันแข่งวันที่2แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพามา แจกลงรถนะกับทีมโตโมสปีดช็อปนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่ารถของทันงานโมโตเรียกว่าเป็น KR นะใน EP ีก่อนหน้าที่เราถ่ายไปแล้วนะคว่าสวยซิ่งแรงแค่ไหนนะเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ นี่รถจากโตโมสป e ดช็อปนะแข่งอะไรุ่นทัวรลิงนะ ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนของผมนะมิสเตอร์โอโมฮะเดี๋ยวเราไปดูการแจกซองเขาเลยดีกว่าครับ My name is Tomo r o m o Inoue today we want to uh, the deep deep check น uh, ะ uh. deep check you r e motorbike because uh yesterday I come to w h a t but uh the before this I don't know what this the motorcycle who is owner ่า oh. uh, but after I watch the detail oh ดิสโตโมสปีดนะโอเคอันนี today l e a s e ดิฟดิฟเชค for me อะโอเค t h i อ่าอินไทยแลนด์วีคอแจกซองอ๋ค่แจกซองอ่าแจกซองกันมาโอเค this เอ่อคาวาซากิเซอ่า t h i เอ่ for the frame I buy from DKT นี่เป็นเฟรมจาก DKT เลยนะผมและแอน Uh, แั้งขอ้อมุสตาฟเกียยงนะครับเอ่ซ็งอาร์ม from DK T ก็คือจาก DK T ทั้งหมดเลยนะคร mm ับ hmm. ผม and the rim from Tigo uh, <K iku. S 2> rim นี่นะฮะจากประเทศไทยเหมือนกันเอ่อ uh, all the all the part uh, I think uh, <c oughs> 90% the part from Thailand อ่าเอ่อ the l m e t เฮล멧เนี่นี่เป็นแบบว่าไทยแลนด์สไตล์ฮะ Yes Yes โอเคครับตอนนี้นะครับผมวันนี้ผมได้บล็อกโอซุกะตัวใหม่มาเว้ยคนดูบอกเลยนะครับผมว่าตัวนี้แรงบิดเพิ่มขึ้นถึง620นิวตันเลยนะเว้ยเออและยิ่งไปกว่านั้นอีกนะเว้ยทุกคนบอกเลยว่าแบตอึดทนนานแล้วสามารถใช้กับอุปกรณ์อื่นๆได้ของโอซุกะเลยนะครับทุกคนนี่อุ้ยแต่ตัวใหม่บอกเลยครับผมว่าดีไซน์ของเขาดูแบบเออมันเบากว่าเดิมจริงเว้ยเออเบากว่าเดิมจริง บางคนบอกว่าเฮ้ยไอเทียมึงไม่ใส่แบตนี้จะบอกได้ไงว่าเบากว่าเดิมนี่ไงเดี๋ยวมาดูกันดูน้าหนักเออเบาเบากว่าเดิมจริงนะแล้วดูดิความแรงของมันอุยอ้ยอุ้ยยิ่งแค่มาแรงขึ้นจริงนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมอยากจะจัดสำหรับเจ้าโอซุกะตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมก็ติดต่อไปที่เพจโอซุกะไทยแลนด์ได้เลยนะครับผมหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวเขาจะปักหมุดไว้ให้ก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับโอซุกะไทยแลนด์ I I I think you think about of the helmet the Thailand style. <laughs> yes. Because I make the this bike from from a Thailand style. Ah. Uh, because in Indo popular. Ah. Uh, many people like the this style. Mm and the this the CNC. Oh. Uh, I I made in our 77. Oh, Mr. 77นะ -Jet -Jet. Yes. I make this and the crankcase billet ah. Uh. Oh. Yes. You know in Thailand is not many people can can do it นะ In Indo I think only me. Ah. Yes. นี่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเครืง CNC KR เนี่ยในไทยก็มีไม่กี่ชิ้นนะนี่ And left side อะไร side cover cut. And the cover the clutch inside standard but this engine the spec 59 open. อ๋อเป็นสเปคลูกห้าเก้าเพะ The stroke up 5 Ah, and okay, the piston, 5.5 mm. Ah, fifty-nine. Ah, and what what is the band of the carburetor? Electron, Electron. Uh, what it, what the special of the Electron? Uh, because this uh no change the square sc and jet. Ah, uh, how, how to do? Uh, setting only setting the uh. left half setting. Ah, oh, half setting, yeah And you can adjust the the uh, by screw. Yes, yes. Ah, uh, like this. Yes. คือไม่ต้องเปลี่ยนนุ่มหนูครับสามารถเรียกว่าขัดน็อตได้เลยเนี่ยนี่ไซส์ตัวที็ก็คือปากกบู30มสิบมิลนอ่าลีดวีฟอร์สวีฟอร์สรีเคอารอะคบอลูมิเนียมไทเทเนียมอลูมิเนียมอ่าบัตเอร์ไไดลูกไท์ไทเทนียมมาแล้วก็แอนด์เอ็กซ์ซอร์ The, the exhaust DBS, I use uh, titanium. Upside, upside, upside. Uh, uh, for this, I use a rest box and Micron. Uh, have many Thailand uh, ask, ask to me. They know uh, I come to Indonesia and act to me for, try to buy the rest box. What, what is function of the rest box? For the check time, 200 meter and uh, 400 meter can can adjust the long the track mm. uh, but this same same uh, kistar same same key star. uh. and this one is uh, this micron uh, in the road race many people use this uh -huh. the uh, micron but i use this for the show bike <laughs> <laughs> you you know in thailand we call mandu luai Oh, uh, what is? meaning is like a you be the least man. Ah. Uh, <laughs> no, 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 Because yes, you put more the function. Yes, yes, yes. Uh, uh, And then the upside. Uh, uh the, this the uh, the handlebar titanium. Ah. Uh, GP racing. Mm -hmm. Thailand. Thailand. Uh. And then. And then uh, Acho Sato. Uh, uh -huh. And the this uh, Brembo RCS 15. Mm -hmm. Aha. And this uh, Insalaya. Salaya. It's Salaya. Yeah. Pak Kop is And then uh, downside. Uh, this uh, airspeed. Uh -huh. The caliper airspeed. The disc Ducati and the hub Ducati. Hmm. The shock abs is RGS? Yes. The shock RGS and the this uh, IAB. Mm. The cost. And then the the rear side. Is the Isuka? the hub hub uh, di GT. Di GT. What is the what you call? Uh, Sprocket. Sprocket? Ah. Uh. Ah. Uh. Uh, this uh, Osaki. Ah, Osaki. Ah. Uh. And then the Lia uh, show up you. Ah, uh, Olin. Oi, but what? Oi. Uh, can adjust. Ah, uh, ini uh, mi function ya, yes, Can adjust the spring, Ah. floor and อ่าเมนวนอ่า Can adjust in here เมนวนเมนวนอันนี้เป็นเมนวนนะ The seat The seat What uh, I don't know in Thailand but What I don't know the brand what อ่าไอเดียแล้วตะปูนะครับเมื่อวานที่เราดูไปนะ And the p a n t but I paint uh, the the body I make the carbon first อ่า This a carbon อ่าอ่า Yes อ่อสติกเกอร์อ่าสติกเกอร์คาร์บอน And I pen in the my friend. Hmm. Uh, in Semarang Agung KK. Pen in in Indonesia. Yes Indonesia. Ah. Uh, Agung KK. Agung KK. Ah uh -uh, the name. Oh and then uh, I want to ask uh, why you shoot the Thailand style? Yeah because I have, have shop and I sell the, the all the practice bike i sell in indonesia ah. and i think i i must make one bike can ah. for make sure yeah. them how to do that right? yes yes and uh, then uh, that meaning uh, if the somebody need to buy the part mm. can contact you yes right? yes i uh, please keep the your contact uh facebook and instagram thomas Speed shop mm -hmm. mm. and then is uh, today you not only the เท k e ด o ร์ยูไ e โก t ทูค c นเทนต์คอนเทนต์โอ e ิ h ปิกและมีเด e ร์อเคพีโก้พีโก o โก็นี่เป็นแบบว่าหนึงหนึ่งทีมเลยนะเป็นยูบีเดอะยูทูบเบอร์นะ Yes อ่าเขาทำ u t u b e ด้วยนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่องโต o speed shop นะก็เราคงได้คอลแลับนะวิววิววคอรแลับนโอเคโอเคพีทพีท Fit introduce you are uh, mechanic bro. <laughs> pala pala. <para. laughs> Pita pala. Ha uh, from Semarang. From Semarang. Ha. Nih. Okay? okay. Are you okay? You buy okay? Yes. Okay. The body the what the category? This uh in Indonesia speak Sun Mori nang haha. Siha si si 155. Ah uh, uh, the body standar frame standar. Kalau ben ba la akan jadi touring. Thailand is called in Thailand touring bat. Uh Indo มัสใช้ร์ไทร์เออร์แอนด์รีมบิ gger นอมอลวัดว่าเดอไซอันี้ที่นี่เขาจะใช้ล้อโตนะ Enron e i t y e i g อ t y s n t i n n e r e t y ต้องเป็นยางใหญ่นะครับนี่น่าจะเป็น8 0 8 0 t y t y t y อแป่้ว17ข้างหลังก็จะเป็นนี่ครับ90-80 Lock I can can 17. Can. 17. can. Ah. Uh, in in Indonesia no same Thailand. In Thailand uh, many people use 18 ah. Uh. Yeah, yeah, the in regulation. No ah. Uh. But the, the normally buy in Indonesia 17. From from the factory? Oh, from the factory uh, for kr Ah, uh, for the if the normally standard 18. 18. For the KR. Ah. The that meaning is we should the uh, Uh, 17 ah, for yes. for daily use. Yes, yes. That meaning uh, everybody in Indonesia will change the limb. Yes. For 17. Yes. Uh, why why why? Uh, can down the bike. Ah, uh, and then please uh, shake deep up the uh, a little bit the regulation. Okay, for the 155 cc Samori, ah. Uh. uh, the carburetor standard. Ah. Uh, can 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 modify but cannot uh, have lamp. อ่า in outside standard อ่าฮะ and the piston fifty i อ่า the stroke ลูกหากา p o i t i up up 0.5. n อ่ายืดการอ่ and the ชักสั้นน่ะ oil standard อ่าฮะ and the lead valve standard อ่านี่ก็ lead valve เลยนะ standard dead mining เอ่อเ n t e d to h a v e yes yes need t o have ก็คือระบบลอลื่นต้องมีนะล้วใช้งานได้นะ and ฮะ what เดอะรี s t ้ n ว a r d าร์ and the clip standard clip keep ี่ e d to h and can use l i g h อ๋อต้องมีระบบคลิปทำงานได้ปกตินะนี่อ้ normally normally อินโดน s เ a ีย Uh, this uh, category, the who be the the best record? You, mah this is the champion lah ni, champ How much? Uh, how much? Last last week for 200 <coughs> uh -huh. This uh, seven four. Seven, four, uh, Met, seven four, because the the fuel na, uh -huh. use uh, no use nah. มมอร์ในรบอามักทเนการ the ุมการควบคุมกาบการควบกา e บร e ุมการคว s คุมกคบารมการมการคมกาคอมการารมบมารคามกการควบคุการควบคบ m ารค s ม e มบรควบคุมารการบุมการคารคบกาววครก Uh huh. and the uh, and the 400เมตร11.8 11.8 400เมตรอยู่ที่1 1 8นะครับก็นี่ d i s t a n l e by view มาริโอมาริโ i n พ i ติงเซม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  why why you shoot Mario I like Michael Michael what what meaning this <we> mean? the This, Nanda, the, the the Nanda, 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 di Nanda, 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 Nama kamu siapa? Nanda, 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 kota. Nanda, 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 พี่ส์อะทอล์กทูมายแฟนในไทยแลนด์ normally โตโม่คัมทูไทยแลนด์ไม่มีดราม่าแอปปิมันคัมทูไทยแลนด์ยังส์อะแม้บียูยูแฮปเดอะแฟนคลับไทยแลนด์ทูจอยยูอาร์ชานน์โอเคยูอาร์โซเชียลมีเดียอะถ้าอยากดูคอลเลคชั่นของผมไปที่ยูทูบของผมโตโม่สเปเชียลก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์โตโมสปีดช็อปด้วยนะครับเพราะก็เป็นหนึ่งยูทูบเบอร์อินโดนีเซียที่แบบว่าไปถ่ายทําที่ไทยด้วยแล้วก็ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับก็วันนี้พี่มากับซีโบ thank you พี่มากกับซีขอบคุณครับ